ไขข้อสงสัยทำไมไดร์เป่าผมในโรงแรม ถึงต้องกดเพื่อให้ลมออกที่แท้การออกแบบนี้มีหนึ่งเหตุผลสำคัญต่อชีวิตหลายคนที่เดินทางมาพัก โรงแรมมักจะพบว่าอุปกรณ์บางอย่างในห้องพักไม่สะดวกนักเช่นไดร์เป่าผมแบบกดที่พบเห็นบ่อย ซึ่งมักมีลมเบาและไม่ร้อนต้องกดปุ่มค้างไว้ตลอด จึงจะใช้ได้ทำให้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนพูดถึงในโลกออนไลน์เมื่อไม่นานมานี้ มีผู้ใช้โซเชียลบางคนไม่ทนและถามว่า ถ้าโรงแรมมีไดร์เป่าผมแบบนี้สามารถแจ้งในรายละเอียดห้องพักได้ไหม ซึ่งกระตุ้นให้เกิดการถกเถียงในโลกออนไลน์ขณะที่ผู้รู้บางคนออกมา ชี้แจงเหตุผลที่แท้จริงว่า จริง ๆ แล้วมันคือการป้องกันอันตรายจากไฟฟ้าทำไมไดร์เป่าผมในโรงแรมหลายแห่งถึงต้องกดกดจนไม่มือแต่ผมก็ยังไม่แห้ง มีผู้ใช้โซเชียลคนหนึ่งโพสต์ ในแพลตฟอร์มเฟซว่า ถ้าโรงแรมใช้ไดร์เป่าผมที่ต้องกดค้างถึงจะใช้งานได้ขอให้แจ้งในรายละเอียดห้องพักหน่อย และบอกว่าเวลาที่ใช้ไดร์เป่าผมนี้ทุกๆ 5 นาทีมือก็จะเริ่มเมื่อยอโพสต์นี้ ได้รับความสนใจและสร้างความเห็นอกเห็นใจจากผู้ใช้คนอื่นๆ อย่างมาก เห็นไดร์เป่าผมแบบนี้ทีไร ฉันจะคิดก่อนเลยว่าโอ้ คืนนี้ไม่สระผมแล้ว ไม่รู้ว่าใครออกแบบมานะ พวกโรงแรมเก่าหลายแห่งยังใช้แบบนี้ โดยเฉพาะในยุโรป ในรายละเอียดห้องพักของโรงแรมควรมีรูปไดร์เป่าผมด้วย ฉันมักจะโทรไปถามโรงแรมเลยว่าไดร์เป่าผมที่ใช้เป็นแบบไหน ปัญหามันไม่ใช่แค่ทำให้ผมเสียแล้วนะ แต่คือมันไม่แห้งเลย ไม่ต้องไดเซนหรือแพนโซนิกก็ได้ แต่ไดร์เป่าผมที่ติดกับผนังแล้ว ต้องกดค้างนี่มันไม่โอเคจริง ๆ ฉัน ต้องเป่าจนเครื่องร้อนเกิน3ครั้งถึงจะเป่าผมเสร็จ และสุดท้ายมันก็ยังไม่แห้งจนไดร์เป่าผมต้องหยุดเพราะมันร้อนเกินไป เกี่ยวกับเรื่องนี้หลายคนเผยว่าเวลาท่องเที่ยวจะพกไดร์เป่าผมไปเอง ฉันจะพกไปเองเสมอเพราะผมยาวและหนา พอเห็นไดร์เป่าผมที่ติดผนังในโรงแรมก็รู้สึกโมโหจริงๆ ตั้งแต่เคยทำไดร์เป่าผมแบบกดค้างพังไปเครื่องหนึ่ง ตั้งแต่นั้นมาเวลาพักโรงแรมฉันจะพกไดร์เป่าผมไปเองเสมอ ตอนนี้ฉันเลิกหวังแล้ว ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนก็พกไปเองบางครั้งแม้แต่โรงแรมระดับ 5 ดาวก็ยังใช้ไดร์เป่าผมที่แย่จนทนไม่ไหว ฉันจะพกไดร์เป่าผมไปเองทุกครั้ง เคยโดนไฟช็อตจากไดร์เป่าผมแบบนั้น หลังจากนั้นไดร์เป่าผมก็เสียไปเลย ตั้งแต่นั้นมาฉันพกไดร์เป่าผมไปเองทุกครั้งเมื่อออกไปนอกบ้าน จริง ๆ แล้วมีผู้เชี่ยวชาญเคยอธิบายเหตุผลที่ถูกต้องไว้ว่า มาให้ความรู้หน่อยนะบางคนบอกว่า เป็นเพราะกลัวลืมปิดแล้ว จะเปลืองไฟหรือแม้กระทั่งเกิดไฟไหม้บางคนก็ว่ากลัวถูกขโมยแต่คำตอบที่ถูกต้องคือกลัวคุณถูกไฟช็อตคนส่วนใหญ่ ไม่ชอบไดร์เป่าผมแบบนี้เพราะไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องออกแบบสวิตช์และติดไว้ที่ผนังแบบนี้สวิตช์แบบนี้จะหยุดจ่ายไฟถ้าคุณปล่อย ลดความเสี่ยงที่จะโดนไฟช็อตเมื่อมือของคุณเปียก นอนหลับตอนกลางคืนควรเปิดหรือปิดประตูห้องนอน เรื่องนี้ทำให้หลายคนต้องสงสัยบางคนเชื่อว่าการปิดประตูห้องนอนตอนนอน ช่วยสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและปรับปรุงคุณภาพการนอน ขณะที่บางคนคิดว่าการเปิดประตูจะช่วยให้มีการระบายอากาศที่ดีขึ้น มาวิเคราะห์กันดีกว่าว่า ควรเปิดหรือปิดประตูขณะนอน ไม่ใช่เรื่องความเชื่อแต่มีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ การปิดประตูขณะนอนเพื่อปรับปรุงคุณภาพการนอน ลดเสียงรบกวน ผลการวิจัยชี้ให้เห็นว่าเสียงที่ดังเกิน 40 เดซิเบล จะทำให้คนที่นอนหลับไม่ลึกตื่นตัวหากเราปิดประตูขณะนอนจะช่วยลดเสียงจาก 40 เดซิเบลลงเหลือประมาณ 5-20 เดซิเบล เช่นเสียงฝีเท้าที่ทางเดิน หรือเสียงทีวีในห้องนั่งเล่นสำหรับคนที่นอนหลับไม่ลึกหรือมีปัญหานอนไม่หลับการปิดประตูขณะนอนจึงมีประสิทธิภาพมากอุณหภูมิที่คงที่ อุณหภูมิร่างกายลดลง 0.5-1 องศาเซลเซียสในขณะนอน หากอุณหภูมิในห้องผันผวนเกิน 3 องศาเซลเซียส การนอนหลับลึกอาจถูกขัด จังหวะการปิดประตูจะช่วยลดการสูญเสียอากาศเย็นและอุ่นพร้อมถ่ายหงรักษาสภาพอากาศในห้องให้คงที่มากขึ้น ควบคุมแสง การผลิตเมลาโทนิน ถูกยับยั้งด้วยแสงแม้แต่แสงอ่อนๆ เช่นไฟทางเดินก็สามารถทำให้การหลับช้าลงการปิดประตูและปิดผ้าม่านขณะนอน สามารถจำลองสภาพแวดล้อมในถ้ำและส่งเสริมการทำงานของนาฬิกาชีวภาพให้เป็นระเบียบความปลอดภัยทางจิตใจ จิตวิทยาการวิวัฒนาการเชื่อว่าบริเวณที่ปิดมิดชิด สามารถกระตุ้นสัญชาตญาณในการรักษาความปลอดภัยของมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่อาศัยอยู่คนเดียว หรือมักวิตกกังวลการปิดประตูขณะนอน สามารถช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอนในระดับจิตใจ ได้การนอนกับประตูเปิดดีต่อสุขภาพการระบายอากาศในห้องนอนที่ปิดสนิทระดับคาร์บอนไดออกไซด์จะเพิ่มขึ้นประมาณ 500 ppm ต่อชั่วโมง ค่าปกติ ข้อดีในการปรับอุณหภูมิในฤดูร้อน การเปิดประตูและใช้พัดลมสามารถสร้างลมเย็นช่วยให้อากาศในห้องนอนเย็นลงและลดความเครียดจากความร้อนแต่ควรหลีกเลี่ยงการให้ลมพัดตรงปีศีรษะเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัดหรือเกิดการอักเสบของเส้นประสาทใบหน้า ความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน ข้อมูลเกี่ยวกับไฟไม่แสดงให้เห็นว่าแม้การปิดประตูขณะนอนจะช่วยชะลอการลุกลามของไฟแต่ประตูที่มีความปลอดภัยสูงในปัจจุบัน สามารถต้านทานไฟได้ดีและอาจขัดขวางการหนีภัย ควรติดตั้งเครื่องตรวจจับควันในบ้านการพึ่งพาการเปิดประตูเพียงอย่างเดียวในกรณีฉุกเฉินไม่เพียงพอสรุปแล้ว ควรเปิดหรือปิดประตูห้องนอนขณะนอนหลับในเวลากลางคืน ไม่มีคำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับการควรปิดประตูหรือไม่ขณะนอนหลับในตอนกลางคืน ขึ้นอยู่กับสภาพและความต้องการส่วนบุคคลของแต่ละคนในการเลือกวิธีการนอนที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ไวต่อเสียงและแสงหรือผู้ที่นอนหลับไม่ลึกหรือเป็นโรคนอนไม่หลับการปิดประตูจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในการนอนที่เงียบสงบและสะดวกสบายมากขึ้น เช่นเดียวกับทารกและผู้สูงอายุการปิดประตูจะช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้นสำหรับผู้ที่มีความต้องการคุณภาพอากาศสูง และชอบการระบายอากาศสีดีหรือกลุ่มที่มีปัญหาทางเดินหายใจหรือมีประวัติแพ้นอกจากนี้ในช่วงที่อากาศร้อนผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับการเปิดแอร์ควรเปิดประตูขณะนอนหลับจะดีที่สุด
รถเก๋งว่าจอดเปลี่ยนผ้าอ้อมบนมอเตอร์เวย์ถูกชนดับ8ศพพบคนขับเพิ่งออกรถได้เพียง 6 วันส่องโป๊สุดท้ายยิ่งสลดใจจากกรณีเกิดอุบัติเหตุหมู่รถบรรทุกพ่วง 18 ล้อชนท้ายรถยนต์อเนกประสงค์ SUV และดันไปอัดก๊อปปี้เสยท้ายรถบรรทุก 10 ล้อมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตติดอยู่ภายในซากรถบริเวณจุดจอดรถฉุกเฉินบนถนนมอเตอร์เวย์สาย 7 ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 23500 ขาออกมุ่งหน้าบ้านฉางจังหวัดชลบุรีก่อนถึงด่านลาดกระบังตำบลศรีจรเข้น้อยอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการส่งผลให้รถถูกอัดก๊อปปี้เสียชีวิต 8 รายส่วนใหญ่เป๊ะนอเด็กจากการตรวจสอบพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวเพิ่งออกรถเมื่อวันที่ 18 เมษายนที่ผ่านมาหรือเมื่อ 6 วันที่แล้วก่อนเกิดอุบัติเหตุคาดเป็นรถมือสองโดยคนขับได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความว่าขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เลขสวยๆเข้าบ้านจ้า
มาทำความรู้จักกับเทศกาลมันเทศ ผู้หญิงสามารถขืนใจผู้ชายได้อย่างถูกกฎหมายหากหลงเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามแม้แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่รอดโลกนี้ช่างเต็มไปด้วยเรื่องแปลกประหลาดจริงๆที่เกาะคิริวินาในมหาสมุทรแปซิฟิกมีเทศกาลมันเทศประจำปีซึ่งเป็นประเพณีเฉพาะของชนเผ่าคาทูมา ในช่วงนี้ผู้ชายจากเผ่าอื่นที่อยู่บนเกาะต้องระวังตัวอย่างมากเพราะหากเผลอเข้าไปในเขตต้องห้ามอาจถูกผู้หญิงคาทูมาพากันจับถอดเสื้อผ้าและรุมข่มขืนได้อย่างถูกกฎหมายแม้แต่นักท่องเที่ยวหากถูกเล็งก็แทบไม่มีใครหนีรอดได้เลยตามรายงานของเว็บไซต์โซฮูในช่วงเทศกาลมันเทศประจำปีของชนเผ่าคาทูมามีธรรมเนียมแปลกไม่เหมือนใครผู้หญิงในเผ่าจะได้รับอนุญาตให้จับตัวผู้ชายไปได้อย่างเปิดเผยแม้กระทั่งการร่วมเพศโดยไม่ยินยอมก็ถือว่าถูกต้องตามธรรมเนียมวัฒนธรรมท้องถิ่นยอมรับพฤติกรรมนี้และไม่ถือว่าเป็นการละเมิดความสัมพันธ์หรือสถานะสมรสแต่อย่างใดหากผู้ชายคนใดบังเอิญเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามก็แทบไม่มีทางรอดจากมือของหญิงสาวเหล่านี้ได้เลยในวันงานผู้หญิงชนเผ่าคาทูมาจะทาตัวด้วยน้ำมันมะพร้าวจนผิวเป็นเงางามพร้อมสวมสร้อยคอทำจากเปลือกหอยและเครื่องประดับจากเถาวัลย์สานอย่างประณีตพวกเธอจะไม่ไล่ล่าผู้ชายโดยตรงแต่จะโจมตีเฉพาะผู้ที่หลงเข้าพื้นที่ต้องห้ามเท่านั้นก่อนเริ่มงานจะมีการประกาศเตือนอย่างชัดเจนหากใครยังฝ่าฝืนเข้ามาก็ต้องรับผลที่ตามมาเองผู้หญิงจะตั้งด่านสกัดจับชายที่เดินผ่านหากถูกสกัดได้ก็มักจะหนีไม่รอดพวกเขาจะถูกถอดเสื้อผ้าล้มลงกับพื้นและถูกกลุ่มหญิงสาวผลัดกันมีเพศสัมพันธ์จนหมดแรงเทศกาลมันเทศของชนเผ่าคาทูมาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความรักหากแต่เป็นช่วงเวลาแห่งความสนุกสนานโดยแท้จริงเฉพาะในปีที่พืชผลอุดมสมบูรณ์เท่านั้นหัวหน้าเผ่าจึงจะอนุญาตให้ผู้หญิงได้ปลดปล่อยความรื่นเริงอย่างเต็มที่เมื่อเทศกาลใกล้เข้ามาเหล่าสตรีคาทูมาจะเริ่มตั้งตารอเตรียมตัวหยอกล้อเหล่าชายต่างเผ่าผู้ไร้เดียงสาอย่างคึกคักยิ่งปีไหนได้ผลผลิตดีบรรยากาศแห่งงอการละเล่นก็ยิ่งครึกครื้นไม่ยั้งมือแม้ ในช่วงเทศกาลมันเทศผู้หญิงชนเผ่าคาทูมาจะดูเหมือนมีอำนาจข่มขืนผู้ชายได้อย่างถูกต้องแต่ในชีวิตประจำวันกลับมีสถานะที่ต่ำต้อยกว่าแม้ทรัพย์สินจะตกทอดทางฝั่งผู้หญิงทว่าผู้ที่ถือครองและควบคุมทรัพย์สินจริงๆมักเป็นลุงพี่ชายหรือบุตรชายของเธอสุดท้ายแล้วผลประโยชน์ก็ยังตกอยู่ในมือของผู้ชายอยู่ดี
ตำรวจไซเบอร์จับหญิงคนสนิทอดีตบิ๊กตำรวจลักลอบนำข้อสอบคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยดังมาให้อดีตนายพลตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจจากกองบังคับการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1 บกสอท1ได้จับกุมนางคณิษฐาหรือนิดสงวนนามสกุลผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ลงวันที่ 22 เมษายน 2568 ในข้อหาร่วมกันเอาไปเสียซึ่งเอกสารของผู้อื่นในประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นโดยสามารถจับกุมได้ที่บ้านพักย่านบางบอนกรุงเทพเมื่อคืนที่ผ่านมานางคณิษฐาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักลอบนำข้อสอบของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกไปให้บุคคลอื่นทำข้อสอบแทนก่อนจะส่งให้อดีตนายพลตำรวจระดับสูงรายหนึ่งคัดลอกเพื่อนำไปใช้ในการสอบของตัวเองโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงกลางปี 2566 การจับกุมครั้งนี้เป็นผลมาจากการสืบสวนของชุดปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ PCT ซึ่งได้ตรวจสอบข้อมูลจากโทรศัพท์ของอดีตรองคริตอดีตตำรวจคนสนิทของอดีตนายพลซึ่งปัจจุบันเป็นผู้ต้องหาในคดีเว็บพนันออนไลน์และพบเอกสารเกี่ยวข้องกับข้อสอบคณะนิติศาสตร์ดังกล่าวจึงประสานบกสอท.1 รวบรวมพยานหลักฐานและขออนุมัติหมายจับจากการสืบสวนพบว่าอดีตนายพลตำรวจและนางคณิษฐารู้จักกันมาก่อนจากการศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งและในช่วงปี 2566 ขณะที่อดีตนายพลตำรวจกำลังศึกษาอยู่ที่คณะนิติศาสตร์จุฬาซึ่งตรงกับช่วงเวลาสอบนางคณิษฐาแม้จะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคณะดังกล่าวแต่สามารถเข้าไปยังพื้นที่ของมหาวิทยาลัยและตีสนิทกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการจัดสอบได้จนนำมาซึ่งการลักลอบนำข้อสอบออกไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาส่งบกสอท.1 เพื่อสอบปากคำโดยมีทนายความร่วมรับฟังการสอบสวนทั้งนี้อยู่ระหว่างการขยายผลเพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมในขบวนการดังกล่าว